พี่อะทำอาหารทะเลใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นสังคมที่แบบต้องต่อสู้อะแต่ตรงเนี้ยมันเหมือนมันแบ่งปันกันอะรวยก็รวยไปด้วยกันช่วยเหลือกันทุกอย่างอะค่ะ ชื่อนิชาภาค่ะ ชื่อเล่นชื่อพี่เอค่ะ อาชีพนะคะ ส่งอาหารทะเลค่ะ เป็นส่งปลากระพง อาชีพที่พี่ทำเนี่ยมันต้องตื่นแต่เช้าอะค่ะ ตีสองตีสามออกไปทำงานนะคะพี่อยากแบบใช้ชีวิตแบบมีไลฟ์สไตล์แบบตื่นตอนไหนก็ได้ อยากหยุดก็หยุด แต่อาชีพที่พี่ทำอะมันหยุดไม่ได้ค่ะ คือมองว่าเห็นต้นแบบอะค่ะ เห็นอาจารย์เต้ย เห็นโค้ชโค้ชเห็นแล้วเราสนใจว่าเฮ้ยเป็นอาชีพที่มหัศจรรย์นะคะที่เราสามารถจะแบบต่อยอดเราทำธุรกิจส่วนตัวของเรา แล้วเราสามารถมีอีกอาชีพหนึ่งที่เราทำได้ทำให้เรามีรายได้เพิ่มแล้วอีกหน่อยอนาคตอะค่ะ เราอาจจะทำอาชีพเทรดเดอร์ไปเลยก็ได้ คือเราเห็นเพื่อนในซูมก็จริง เราก็ยังอยู่คนเดียวอยู่ แต่ถ้าเรามาอย่างเงี้ยเราจะเจอสังคม แล้วเราก็รู้ว่าวันเนี้ยที่เรามาเนี่ยสังคมมันดีมาก เหมือนเรามาอยู่ตรงเนี้ยอยู่ในสังคมอะค่ะแล้วก็ได้พูดอะมันก็จะรู้สึกว่าดึงวิชาข้างในที่เรามีอะออกมาพูดอะค่ะ รู้สึกว่าเฮ้ยสังคมเนี้ยน่าอยู่ สังคมที่มีแต่ให้อะแบ่งปันกันอะเราไม่รู้ไม่เข้าใจอะไร ก็บอกเราสอนเราโดยที่แบบถ้าเราไปอยู่ในสังคมอื่นอย่างพี่อะทำอาหารทะเลใช่ไหมคะ มันก็จะแบบแข่งแย่งชิงดีกันก็คือแบบเหมือนราคาเสียดกันอะไรแบบนี้ซึ่งเป็นสังคมที่แบบต้องต่อสู้อะแต่ตรงเนี้ยมันเหมือนมันแบ่งปันกันอะรวยก็รวยไปด้วยกันช่วยเหลือกันทุกอย่างอะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะชอบค่ะ เป้าหมายก็คือเราต้องเทรดให้ได้ เราอยากเป็นเทรดเดอร์เต็มตัว เรามองแล้วว่ามันเป็นไปได้ ดูจากโค้ชแล้วก็อาจารย์เต้ยเป็นตัวอย่าง แล้วก็เพื่อนๆในห้องอย่างวันเนี้ยที่มีก็มีเพื่อนๆที่มาด้วยกันอย่างเงี้ยเขาก็ทำได้อย่างพี่พรอย่างเงี้ยเขาก็เก่ง แล้วเขาก็ยังช่วยเหลือแบ่งปันเพื่อนดีอะชอบจัดงานแบบเนี้ยพี่ว่าดีมันได้ทำให้คนอะได้ออกมาแบบเหมือนเราอะอยู่คนเดียวเนี่ยพี่เวลาน้อยก็จะไม่ค่อยมีสังคม แต่พอมา Bravo เปิดบ้านปุ๊บเนี่ยเรามารู้จักเพื่อนรู้จักโค้ชทำให้เราแบบเจอสังคมดีแล้วเรามีความสุขอะเข้ามาแรกๆพี่ก็ยังคิดว่าเอ้ยพี่จะคุยกับใครได้ไหมแต่พอเข้ามาอุ้ยคนนั้นก็ยิ้มให้คนนี้ก็ยิ้มให้แบบมันมันดีอะค่ะ